ชีวิตที่ดีมีคุณค่า มีราคากว่าเงินทอง ชีวิตที่ดีงาม ต้องพยายามด้วยตนเอง อย่าเชื่อคำพูดง่ายนัก หลงรักเห็นแต่แง่สุข ประมาทมัวเมาจึงทุกข์ สิ้นสุข สูญสิ้น สิ้นใจ เกิดมาแล้วปล่อยเวลาให้เสียเปล่า มันน่าเศร้า น่าสงสารนะท่านเอ๋ย ชีวิตนี้คุณค่าอย่าละเลย มาเถิดเอ๋ย มาทำดีวันนี้กัน ถึงยากจนข้นแค้นแสนลำบาก จะทุกข์ยากกายไกลไม่ทำชั่ว มีความสุขด้วยความดีไม่หมองมัว ละเว้นชั่วถึงจะจนก็คนดี ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา หากถูกใจอย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการบำรุงศาสนา การบำรุงศาสนาก็เพื่อเราเพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อเราเช่นกัน หากเราอยากให้มีพระสงฆ์ที่ดีๆ อยู่สืบอายุพุทธศาสนา เพื่อเป็นที่พึ่งแก่ตัวเรา และรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป เราต้องบำรุงในสิ่งที่ควร ก็คือปัจจัยสี่นั่นเอง คืออาหารใส่บาตร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ซึ่งทั้งสี่อย่างนี้ต้องสมดุลต้องสมดุลกันพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป จึงจะเกิดสัปปายะนั่นเอง คือสะดวกสบายพอดี ตามอัตภาพของสมณะ จะได้มีกำลังในการศึกษาปฏิบัติธรรม เพื่อขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจนั่นเอง หน้าที่ของเราชาวพุทธที่ดี จึงต้องบำรุงพระสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระวินัย สำรวม ไม่คุก คลีกับกิเลส ไม่สะสม เกินพอดีนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ในส่วนของชาวบ้าน ก็ไม่ควรเอากิเลสของตัวเองไปใส่ให้พระสงฆ์ท่าน เช่น อยาก เอา หนัง จอการละเล่นดนตรีสิ่งต่างๆมหรสพต่างๆเข้าไปแสดงในวัด อยากให้พระท่านดูดวงดูโน่นดูนี่ จนเกินพอดี ท่านก็เลยลืมดูจิตใจของท่านเอง ก็พังสิครับ นี่เพราะตามใจกิเลสของชาวบ้านอย่างเราแท้ๆมันเป็นทำนองนั้นแหละครับ ฉะนั้นถ้าจะทำอะไร ก็ขอให้ ใช้ปัญญา พิจารณาควบคู่กันไป ศรัทธาให้พอดีกัน เช่น สมมุติ เราจะบวชลูกชายให้เข้าไปศึกษาพระธรรม จะได้เป็นคนดี มีความรู้ มีปัญญา พ่อแม่ก็ดีใจจนเกินเหตุ เอาใจ กิเลสตัวเองจัดเลี้ยงเล่นดนตรี แถมมีมหรสพมีหางเครื่องสาวๆมาเต้นกันหรูหรา พ่อนาคก็เลย ได้อานิสงส์พกกิเลสเข้าโบสถ์ซะมากมายซะมากกว่า สึกออกมาก็กลายเป็นทิศนักท่องเที่ยว นั่นเอง ล้างผลาญมากกว่าเดิม ต้นแย่ปลายก็เสีย ใช่ไหมครับ ถ้าไม่รู้จะใช้จ่ายเงิน เลี้ยงญาติพี่น้องอย่างไร ก็ขอแนะนำนะครับ ใช้เงินนั้นพิมพ์หนังสือธรรมะต่างๆหรืออะไร ก็ได้แจกให้ทั่วตระกูลทั่วทั้งหมู่บ้านทั่วทั้งตำบลไปเลยดีไหมครับ แล้วจะ รู้ว่าอานิสงส์ต่างกันเยอะแยะ ราวกับฟ้า ดินทีเดียว ราวกับฟ้ากับดินทีเดียว มีเงินเยอะก็พิมพ์แจกเยอะๆพิมพ์หนังสือธรรมต่างๆมียศใหญ่ๆก็พิมพ์เล่มใหญ่ๆ ให้ลูกๆภูมิใจปลื้มใจ ทำ เพื่อลูกอย่างนี้ดีไหมครับท่านว่า แล้วถ้าลูกดีใครล่ะสบาย ก็เราแหละครับสบายหายห่วงไปเลย ครับสำหรับวันนี้ ก็มาพูดเรื่องย่อๆสำหรับเรื่องบำรุงศาสนาก็เพื่อตัวเราเพื่อลูกเรานั่นเอง ครับ ยามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หาย ที่นายก็รัก ยามบุญไม่มา วาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็หน่าย เป็นฉะนั้นเองนะครับ ครับ ก็วันนี้มาพูดย่อๆเรื่องบำรุงศาสนาเพื่อเราเพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อเรานั่นเองครับ หากถูกใจอย่าลืมครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา วันนี้ก็เป็นหน้ากฐิน สามัคคีวัดวาอารามต่างๆ ก็ขอให้ผู้ที่ปฏิบัติ สายบุญสายกุศลทุกๆท่านทุกๆวัด จงอยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุกๆท่านครับ ขออนุโมทนากับสายบุญทุกทุกท่านทุกๆวัด ให้มีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ ครับขอบคุณสวัสดี